ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับนำเสนอแนวทางในการศึกษาและสะสมหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ <coughs> สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกปั้มเครื่องอาจารย์นองวัดทรายขาวปีหนึ่งสี่นะครับ คือได้มาใหม่นะครับสององค์นี้พระของเพื่อนนะครับ คือทั้งมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ สำหรับวัตถุมงคลในนามของวัดทรายขาวนะครับ โดยปลุกเสกโดยอาจารย์นองนะครับ เป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษาครับและสะสมนะครับ ครับจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ คือมีทั้งพิมพ์ด้วยกดมือโบราณและปั๊มด้วยเครื่องนะครับ สำหรับปั๊มเครื่องนี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งหนทางเลือกนะครับ คือราคาจะไม่สูงนะครับ แต่อยู่ในพิธีเดียวกันครับ เป็นหนึ่งพระพุทธคุณที่ผมชอบนะครับ ผมศรัทธานะครับ รุ่นปั๊มเครื่องปีหนึ่งสี่นะครับ ครับ สมัยที่ผมเล่นพระใหม่ๆนะครับ ผมจะสะสมปีหนึ่งสี่เยอะนะครับ สำหรับองค์ที่ให้ชมนี้ครับ เป็นพระปั๊มเครื่องพิมพ์ใหญ่ปีหนึ่งสี่นะครับ รุ่นแรกนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ครับ พิมพ์ทรงนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ครับสำหรับอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ท่านเป็นสหธรรมิกกับพระอาจารย์ทิมนะครับ เป็นผู้ ปลูกเสกหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดดันอันโด่งดังนะครับ แต่สำหรับวัดทรายขาวนะครับ เป็นของอาจารย์นองนะครับ ใต้ฐานครับของหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ จะบรรจุตะกรุดนาลายแปลงรูปนะครับ หรือตะกรุดนาลายแปลงรูปของอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับสำหรับตะกรุดนาลายแปลงรูปครับ เป็นวัตถุมงคลชนิดหนึ่งของพ่อทนองแห่งวัดทรายขาวนะครับ จะโดดเด่นในเรื่อง เมตตาค้าขายนะครับ และณจังงังนะครับ ท่านนำตะกรุดมา ใต้ฐานมาบรรจุไว้ใต้ฐานหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ของ ของวัดทรายขาวปีหนึ่งสี่นะครับครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ มีหนทางเลือกนะครับ ให้มาหันมาเก็บปีหนึ่งสี่นะครับ เพราะว่าราคาก็จับต้องได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับครับ ครับสำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้อยู่ในสภาพสวยนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกของพ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวนะครับ ครับ สภาพเดิมๆนะครับ ครับหลวงปู่ทวดปีหนึ่งสี่นะครับ จะสร้างด้วยสองแบบนะครับ แบบด้วยกดมือโบราณและแบบด้วยกดเครื่องนะครับ หรือปั๊มเครื่องนะครับ แต่ปั๊มเครื่องจะราคาถูกกว่ากันเยอะนะครับ คือหลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางๆนะครับ เราสามารถจับต้องได้นะครับ เป็นของดีพุทธคุณสูงนะครับ ครับ และยังได้ พุทธคุณจากตะกรุดนาลายแปลงรูปนะครับ ที่บรรจุอยู่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ ทุกองค์นะครับ ของปั๊มเครื่องของปีหนึ่งสี่นะครับ จะมีตะกรุดนาลายแปลงรูปครับ นะครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับ ครับปั๊มเครื่องอาจารย์นองปีหนึ่งสี่พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้อยู่ในสภาพสวยเดิมๆนะครับเป็นอีกหนึ่งพระพุทธคุณสูงนะครับพิธีดีนะครับปลุกเสกดีนะครับพ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวนะครับเป็นผู้ปลุกเสกรวมกับเกจิ สายเสาอ้อยอีก สามสี่ รูปนะครับที่ผมเคยนำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอันนี้คือตะกรุดนาลายแปลงรูปนะครับองค์นี้ดอกนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับครับพุทธคุณโดดเด่นนะครับณจังงังนะครับเมตตาค้าขายนะครับจากนั้นครับวัตถุมงคลในรูปแบบของหลวงปู่ทวดวัดทรายขาวนะครับปีหนึ่งสี่นะครับจึงน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับครับ ทุกองค์นะครับจะมีตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอยู่ใต้ฐานนะครับบางองค์ก็เห็นนะครับบางองค์ก็ไม่เห็นนะครับแต่จะมีทุกองค์นะครับครับจะมีสองพิมพ์นะครับคือมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับครับปั๊มเครื่องพิมพ์เล็กปีหนึ่งสี่นะครับครับ สภาพสวยเหมือนกันนะครับ ครับครับเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับถือว่าเป็นพระ รุ่นแรกของพ่อทนองแห่งวัดทรายขาวนะครับครับหลวงปู่ทวดนะครับทุกวัดนะครับ ดีหมดนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแต่สำหรับของวัดทรายขาวนะครับพ่อทนองท่านจะบรรจุตะกรุดนาลายแปลงรูปนะครับที่มีความโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมณจังงังนะครับและแปลงเรื่องร้ายให้กลับกลายเป็นเรื่องดีนะครับครับถ้าคนที่นิยม พกเครื่องรางของขลังเป็นตะกรุดนะครับถ้าหาตะกรุดไม่ได้นะครับผมแนะนำให้หาวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองรุ่นแรกนะครับคือได้ทั้งพุทธคุณจากหลวงปู่ทวดนะครับและได้พุทธคุณจากตะกรุดนาลายแปลงรูปของพ่อท่านนองนะครับครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับอยู่ในสภาพสวยนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับครับปลุกเสกโดยพ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวนะครับ พ่อท่านนองหรืออาจารย์นองนะครับท่านเป็นสหธรรมิกกับพระอาจารย์ทิมนะครับเป็นผู้ร่วมสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ องค์รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ท่านสร้างรุ่นแรกเลยนะครับครับ ปั๊มเครื่องนะครับราคาจะหย่อนนะครับจากพิมพ์กดมือโบราณนะครับผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับมาสะสมนะครับถ้ามีโอกาสนะครับครับหลวงปู่ทวดปั๊มเครื่องอาจารย์นองครับพิมพ์เล็กราคา หลักพันต้นๆถึงหลักสองสามพันบาทนะครับมีในหมุนเวียนในท้องตลาดพระเครื่องอยู่นะครับขนาดพอเหมาะนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะครับครับ จะเห็นตะกรุดอยู่ใต้ฐานชัดเจนนะครับครับจะมีทุกองค์เลยนะครับบางองค์อาจจะเนื้อพระปิดอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ให้ท่านเข้าใจว่ามีทุกองค์เลยนะครับครับ องค์นี้เป็นตะกรุดเงินนะครับเห็นชัดเจนมากนะครับครับจะมีทั้งตะกรุดทองแดงและตะกรุดเงินนะครับครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่ทวดต่างวัดนะครับครับสำหรับวัดทรายขาวนะครับเป็นพระประสบการณ์ของผมนะครับเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะครับที่ผมเล่นพระใหม่ๆนะครับ ผม ไม่มีเงินเช่าปีสองสี่นะครับซึ่งมีราคาสูงนะครับผมจึงมาหาหันมาเก็บสะสมหลวงปู่ทวดนะครับของวัดทรายขาวเป็นปั๊มพระพิมพ์ปั๊มเครื่องนะครับราคาจะถูกๆครับสมัยก่อนนะครับองค์ละพันกว่าบาทนะครับมาสมัยนี้นะครับผ่านมาแล้วนะครับราคาก็ยัง พอจับต้องได้นะครับครับพิมพ์ใหญ่อาจจะประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับพิมพ์เล็กพันถึงสองสามพันเหมือนกันนะครับแล้วแต่สภาพความสวยนะครับแต่ประสบการณ์ ผมการันตีได้นะครับของวัดทรายขาวนะครับโดดเด่นในทุกๆด้านนะครับเป็นที่ประจักษ์ของเหล่าลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดนะครับที่สะสมนะครับวัดทรายขาวนะครับ ครับ นะครับปั๊มเครื่องเล็กนะครับวันนี้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับมีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่พระสององค์นี้นะครับเป็นพระของเพื่อนผมนะครับเจ้าของร้านประดับยนต์นะครับในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับครับนำมาให้ผมรีวิวนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้สะสมนักสะสมครับทั่วไปนะครับเราจะได้เห็นพระอยู่ในสภาพสวยๆนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนเป็นอย่างสูงนะครับที่มีความเมตตานะครับให้ผม นำพระมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับถ้าเรามีโอกาสนะครับ เจอเจอที่ไหนในสนามพระนะครับให้เก็บได้ในเลยเลยครับสำหรับ พระอาจารย์นองปั๊มเครื่องปีหนึ่งสี่นะครับถือว่าเป็นรุ่นแรก ของท่านพ่อท่านนองนะครับครับครับผมเก็บเรื่อยๆนะครับผมมีประมาณสิบกว่าองค์นะครับผมก็แบ่งให้ลูกให้หลานใช้นะครับลูกผมใช้นะครับตัวผมก็ใช้ติดตัวตลอดเวลานะครับสำหรับพระปั๊มเครื่อง โดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่นะครับพระประสบการณ์ผมเลยนะครับผมติดตัวนะครับราคาเช่าหาก็ไม่แพงพอจับต้องได้นะครับครับหลวงปู่ทวด อาจารย์นองวัดทรายขาวรุ่นแรกนะครับ ครับปีหนึ่งสี่นะครับองค์นี้ตะกรุดเงินเห็นชัดเจนนะครับอยู่ด้านหลังนะครับครับโดดเด่นในเรื่องณจังงังเมตตาและค้าขายนะครับแปลงเรื่องร้ายให้กับกลายเป็นเรื่องดีนะครับพุทธคุณของตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทิพย์หลวงปู่ทวดนะครับปั๊มเครื่อง ปีหนึ่งสี่อาจารย์นองรุ่นแรกนะครับผมก็ขอจบเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยท่านผู้ชมมาเช่นเดิมนะครับจากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ